ตัวแบบแรก
สวัสดีครับทุกคน
สบายดีครับผม
ลูกพี่ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังอีกมื้อนี้
ตึงเสาหลักองุ่นครับผม
มื้อใดเฮาก็ได้ไปแต้มกันเนาะ
ครับผม เป็นจังไดเนาะ มานำกันเป็นจังได ความสุขบ่ แต่ละมื้อมานำกันนะ
จากใจอ่ะ
เออ เป็นจังได
โอ้ย
อธิบายอันเบิ่งด้วยมันเป็นลักษณะใดน้อง ความใจโตที่ว่ามานำกันซุมื้อซุมื้อมันเป็นจังไดน้อง
ขอคืนจักสามมื้อก่อนได้บ่
อ๋อ น้องว่าสามมื้อได้บ่ มันดุนไปบ่น้อง
บ่แม่นมันหลายเด้ คิดบ่ออกแฮ่
สี่แล้ว สี่แล้ว
เอาอัน ไอ้คือว่าใจความรู้กับพี่น้อง
เอาครับ ดูการเบิ่งนะครับเด้อ การตึงเสาหลักบักองุ่นครับ
โอ้ นี่แหละครับ อ้ายเราว่ามุนปานนั้น
มุนปานถ้ำครับผม
บ่แม่น อ้ายเคยบอกคำอื่นอยู่แหม
โอ้
มุนปานอิหยังก่อน น้ำแต่เด้อ
มุนปานหมอยซ้ำตาครับผม
มีไอ้ออดฟังเอาเด้อ เอื้อยเอ้ย
เบิ่งครับ เบิ่งครับ วิธีการนะครับเด้อ ตึงเสาองุ่นครับ บ่มีหยังหลายดอกครับ แต่ว่าเสียหีนะครับผม แดดมันก็อยากฮ้อนแน่ๆหน่อยครับ
ถุงมือก็บ่ใส่เนาะวันนี้เนาะ
ถุงมือบ่มีครับ ลูกพี่ตุนครับ
ขี้ที่อ่ะ
ครับผม
เอาเพียวๆนี่แหละพี่น้อง ไอ้วัดเราเก่งอยู่แล้ว สายเสื่อมเก่า
เบิ่งครับ การเฮ็ดมาครับผม ก็บ่เคยเฮ็ดหรอกครับผม จากพ่อของแม่มาครับ
ตะกี้เฮ็ดหยังเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เหล็ก
หากินนำครับ ที่บ้านก็ได้
คนถือสนิมอยู่เต็มเหล็กดอกเลย ซุมื้อนี้ก็ได้
เบิ่งครับ เบิ่งวิธีเฮ็ดนะครับเด้อ ไผสิมาก็เบิ่งเอาครับ เสาเอกเสาโทครับ องุ่นครับ
อันนี้เสาเอกเลยล่ะ เสาหน้าเลยล่ะ
เสาเอกครับผม
เบิ่งเราครับ เรากำลังสิพันเหล็กใส่กับเสาองุ่นครับ เพื่อเป็นการตึงเสาองุ่นให้มันตึงครับผม เราสิพันทั้งเบิดสี่สายครับผม ซ้ายขวาข้างบน ซ้ายขวาข้างล่าง ต้องตึงครับ แล้วก็สังเกตเบิ่งว่ามันสิเอียงแน่น้อยหนึ่ง เอียงให้เสามันได้ การเอียงมันสิดีครับ เวลามันสิรับน้ำหนักการดึงได้ดีกว่าเสาตรง ว่าเสาตรงมันโอกาสที่มันสิกลับคืนมันยาก มันง่าย แต่เสาเอียงนี่มันสิโอเคกว่า มันสิรับไอ้แรงดึงได้ดี เพราะว่าองุ่นเวลามันหนักมามันสิดึง มันสิจองกัน ข้างในมันสิจองหมู่นะ ว่าเสาองุ่นมันก็ยาวเนาะ หลายร้อยเมตร วิธีเนี่ย เบิ่งอ้ายเราเฮ็ดนะครับผม
ก็บ่ปานใดแล้วครับ การเชี่ยวชาญครับ ก็ย้อนปลาใบเก่าเพิ่นล่ะครับ บอกมาครับผม
ช่างขอนทำดี ช่างออสทำสวย
ช่างเหล็กทำดี ช่างไม้
ทำสวย
ช่างอมวย
หัวควาย
โอ้โห
ทำแล้วหรือ ทำแล้วหรือ
โตบน้องโตบ ของน้องของ
ขอบคุณครับ